เปิดฉากกลางรายการ จู่ๆน้องออมก็กอดคอพี่หลิง แล้วพูดขึ้นลอยๆว่า ใช่ไหมเพื่อน ประโยคที่ดูเล่นๆแต่พ่นออกมาที เหมือนฟาดเข้าเต็มอกพี่หลิง พี่หลิงถึงกับหลุดอาการแววตาเปลี่ยนแล้วหลุดออกมา เฮ้ยเป็นเพื่อนแล้วตอนนี้จากพี่สาว แววตานั้นมันไม่ใช่แค่ตกใจแต่มันเจ็บ เจ็บที่อีกฝ่ายลดสถานะลงแบบไม่ตั้งตัว ทั้งที่ความผูกพันมันไปไกลกว่านั้นแล้ว พิธีกรโดนหางเลข พี่หลิงสะบัดไปทางพิธีกรที่ถามประโยคเจาะใจ แล้วพูดเสียงห้วนแต่เจ็บลึกว่า ไม่น่าถามเลยอ่า นี่ไม่ใช่แค่บ่นแต่มันคือเสียงสะอื้นที่กลบด้วยรอยยิ้มฝืนๆเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเอง อาจจะไม่ได้อยู่ในใจเขาเลยตั้งแต่ต้น น้องออมเริ่มรู้ตัวว่าอีกฝ่ายน้อยใจ รีบง้อด้วยประโยคที่ฟังดูเบา แต่แฝงไปด้วยการเบี่ยงประเด็น ไม่ใช่ เราต้องปกปิดพี่บูมไง
เหมือนเราต้อง
ว่าไงครับเพื่อน
ไม่ใช่ เราต้องการจะปกปิดพี่บูมไง
อ๋อเหรอ
เอาพี่บูมมาเป็นโล่ นี่มันเทคนิคโยนระเบิดให้คนอื่นถือชัดๆ พูดให้ดูเหมือนมีเหตุผลแต่จริงๆคือ ยังไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นทางการ พิธีกรไม่ปล่อยง่ายๆถามต่ออีกดอก แล้วตกลงเป็นอะไรกันแน่ เงียบ พี่หลิงไม่รอคำตอบเดินไปอยู่ข้างพิธีกรทันที ท่าทีคืออยากรู้ให้ชัด อยากฟังจากปากน้องออมเองว่า ตัวเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่แล้วอะไรเกิดขึ้น น้องออมเดินตามไปจูงมือพี่หลิงกลับมา ทำท่าโวยวายเหมือนประชดว่า ไปไหนอีกแล้วยืนอยู่ข้างๆก็เดินไปข้างคนนู้นคนนี้ กลับบ้าน
เอาเป็นอะไรจริง ๆ เป็นอะไร จริง ๆ เป็นอะไร
ไปไหนอีกแล้ว ยืนอยู่ข้างๆกันก็เดินไปข้างคนนู้นคนนี้ กลับบ้าน
สรุปเป็นอะไรกัน ไปดูคำตอบได้ในซีรีส์
บทสรุป อารมณ์ของเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่พี่น้องธรรมดา มันคือสองคนที่มีความรู้สึกบางอย่างต่อกัน แต่ยังไม่กล้าพูดตรงๆออกมา เพราะโลกภายนอกยังไม่พร้อม หรือเพราะหัวใจทั้งสองยังลังเลว่าควรเปิดเผยมันดีไหม แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือมันไม่ใช่แค่พี่น้องแน่นอน และไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่นอน นี่มันพื้นที่พิเศษที่เรียกชื่อไม่ได้ แต่ใครดูก็รู้ว่ามีบางอย่างอยู่ในนั้น